ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้กับสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศลมขนาดพี่น้อง ลมแฮงคักเนาะค่ะ ลมแฮง ขออนุญาตทับตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ลมแฮงบึมบั่มบึมบั่มเลย ได้ยินบ่ค่ะ ลมแฮงขนาดเนาะ ค่ะ สามนอยแนวทางจะบ่หลาย แอดขอเวลานอกจัก 2 นาทีก่อนเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนจะเข้าสู่ เพื่อให้เวลามันได้พอดีกับทางยูทูบเพิ่นกำหนดเนาะค่ะ แอดขออนุญาตเว้าเรื่องลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะ จะบ่รู้ว่าจะเว้าเรื่องหยังสู่พี่น้องฟัง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ แนวทางความฝันของแอดเข้า 80 เลยเนาะค่ะ แอดว่ามันสิมาแต่สามนอยเนาะ แอดเว้าลงอยู่ แต่แอดบ่ได้เขียนตัวเลขลง เพราะว่าเขียนตัวเลขลงแล้วมันบ่ค่อยออกปานใด ก็เลยเอาลักษณะเว้าเบิ่ง ถือเคสเบิ่งกันน่ะเนาะค่ะ ก็ปรากฏว่าเข้า 80 พี่น้อง ที่แอดฝันว่าไปเฮือนยายเนาะ มีเห็นตั้งแต่ลาบงัวนี่เต็มถาดอยู่ ถาดพาข้าวนี่เต็มไปด้วยลาบแดงๆ ที่ลาบแล้วกินบ่หมดแหมค่ะ คนบ่หลายเนาะค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จทางด้านความฝันเมื่อคืน แต่ว่าสูตรเด่นบนของเฮากะประกบคู่ได้ที่ 80 เน้นๆ หลายสูตรนะคะ เพราะว่าเฮ็ดเด่นบนมา มีเอฟซีถามว่าเด่นล่างล่ะแอด เด่นล่างกะมีไว้คือกัน แต่ว่ามันหลุด บ่พอที่จะเอาลงได้นะคะ มันเข้างวดแล้วก็สลับกันหลุดกันเดินเนาะ อย่างน้อยมันเดินต่อกันจักสามงวด แอดสิเอาลงเลย บ่รอ 7 8 9 คือแต่กี้นะคะ ถ้าสองสามงวดนี่แอดเอาลง แล้วกะเลขเด่นตัวเดียวของเฮาประสบความสำเร็จตรงที่เด่น 1 สูตรหนึ่งเนาะค่ะ มาที่ 14 ล่าง แล้วก็เด่น 8 ชนกันสองสูตรมาที่ 80 งวดนี้ก็ขอให้ชนกันอีกเนี่ยเด้อค่ะ เมื่อคืนนี้เฮาแจ้งผลลงไปแล้วเนาะค่ะ แจ้งผลลงไปแล้ว ชุดเต็มสามเซียนหลุด ของเซียนสารคามเพิ่นจับ 42 บ่มี 41 ตัวกลับเนาะค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ให้พี่ให้น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ ว่าเป็นตาเอาไปใช้บ่ เป็นตาเดินบ่ ประมาณนี้นะคะ แอดเองกะบ่รู้คือกันว่ามันสิมาบ่ สูตรที่เฮาเฮ็ดลงไป ถ้ามันมาก็ดีไป ถ้ามันบ่มาก็ต้องขอโทษขออภัยเอฟซีพี่น้องเด้อค่ะ บ่มีเจตนาจะหลอกลวงพี่น้องใดๆ ทั้งสิ้นทุกประการเลยเนาะค่ะ ก็ต้องขอแจ้งพี่แจ้งน้องไว้ตามนี้เนาะค่ะ สำหรับถ้าแอดลงสามนอยนี้แล้ว แอดจะทยอยลงสูตรลาวพัฒนาเลยเนาะค่ะ จะทยอยลงสูตรเด่นตัวเดียว หรือว่าจะเป็นสูตรต่างๆ ที่มันเดินเนาะค่ะ สูตรต่างๆ ที่เดิน แอดจะลงเดินต่อเลย เพื่อให้พี่น้องเอาไว้ถ้าเบิ่งให้เป็นแนวทางเนาะ ก็ขอให้สูตรเดินต่อเด้อปู่เนาะค่ะ สูตรเลขเด่นตัวเดียวเดิน 3 สูตรนี่ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะว่าแอดได้เว้าอยู่ในคลิปว่าเด่นตัวเดียว ถ้าเดินเนี่ย เป็นสูตรที่มายากมาก เนาะค่ะ เป็นสูตรที่มายากมาก แต่เดินนี่ถือว่าดวงเฮาบักคักเลย แอดได้เว้าอยู่เนาะในคลิปเนาะค่ะ แต่ มื้อนี้ก็ขอ มื้ออื่นนี่ก็ขอบวกดวงใส่นำแหน่เด้อค่ะ เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ดวงบวกสูตร สูตรบวกดวงให้มาเต็มร้อยอย่างละ 50 ดวง 50 สูตร 50 เฮาก็ได้เต็มร้อยเท่านั้นล่ะค่ะ ขอให้มื้ออื่นเฮาผ่านอีกที่ความฝันก็ได้ แนวทางน่ะก็ให้ผ่านนำเนาะพี่น้องเนาะ ให้ชนกันเน้นๆ เลยแฮ่งดีเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดจะเว้าความฝันให้ฟัง เวลายังบ่ทันได้ปานใดเนาะค่ะ แม่ใหญ่นี่คือเว้ายาวแท้นะคะ เอาเวลาเด้อค่ะ ความฝันมื้อคืนนี้แอดฝันว่าแอดเข้าไปเฮือนแม่เนาะ เพิ่นเสียเบิดแล้วล่ะ เทิงพ่อเทิงแม่แอดเพิ่นเสียหมดแล้วเนาะค่ะ ทีนี้แอดไปเฮือนเพิ่น คันไปเฮือนแม่ยามใดมันจะออกตั้งแต่ 01 บ้านเลขที่ 10/1 แต่แอดเข้าไปมันจะมีแม่ญิง มีหมู่เดียวกันนี่ล่ะค่ะ หุ่นเดียวกัน เข้าไปถาม ไปคุยกับแอดอยู่ในเฮือนแม่นั่นล่ะ คือจั่งฝันไปเฮือนยายทวดมื้อวาน บ้านเลขที่ 8 ตัวเดียว จะเห็นน้องชายอยู่ในความฝัน แอดว่ามันจะติด 6 มาเนาะ ว่าแม่นมันจะมี 6 เข้ามาพัวพันเนาะ แอดก็จับสามตัวใส่ 680 เนาะ เมื่อคืนนี้ก็มีแม่ญิงเข้าไปอยู่ในความฝันนั่น บ้านเลขที่ 10/1 แต่บ่เคยออก 11 หรืออิหยัง ออกแต่ 01 กับ 10 ถ้าฝันมา ถ้าดวงเฮามีเนาะ แต่มันมีผู้หญิงเข้าไปในหั้น สิเอา 401 หรือ 801 ก็แล้วแต่พี่แต่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นหมู่ 8 แล้วก็เฮือนแม่นั่น พี่ชายนั่นเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ อาจจะเกี่ยวกันกับเลข 8 นำบ่ จั่งซี้เนาะ หมู่ที่ 8 บ้านแอดนั่นเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางเลยค่ะ เบิ่งคำเตือนกันก่อน คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ไปเบิ่งงานมื้อวานก่อนเนาะค่ะ งานมื้อวานก่อนว่าสูตรเฮาเดินบ่นะคะ มื้อวานนี่เลขติดบนล่างเนาะค่ะ เลขติดบนล่างแอดวางไว้ 062 2 ไม่มีไม่มาไม่เกิดที่นอยแรก นอยปกติ 465 476 มา เนาะค่ะ VIP 259 502 ไปหลักร้อยนะคะ แอดวาง 0 กับ 8 นอยพิเศษมา 8 638 88 มาสามเทื่อเลยสามตัว นอยปกติ 6 4 65 47 บ่มี 0 VIP 25950 มี 0 เนาะค่ะ 50 เฮามีบ่ บ่นะคะ 50 บ่มี เจาะบ่ผ่านเมื่อวานเนาะค่ะ มีแต่ 82 นะคะ ผลออก 83 เอาไปตามของน้องต้าเนาะค่ะ น้องต้าวางที่ 1 กับ 2 จบเลย ผลบ่มี 1 2 ไปหลักร้อยนะคะ เมื่อวานน้องต้าปิดประตูเลยเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ นี่สิล่ะค่ะ แนวทางก็จะประมาณนี้พี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ค่ะ เลขติดบนล่างของแอดมื้อนี้วางไว้ที่ 062 นะคะ ไปได้สามรอบสามนอยเนาะค่ะ วิ่งรูด 0 กับ 4 มันจะชนกันกับความฝันแอดเด้อ สูตรมื้อนี้นะคะ จับคู่ 02 01 42 41 สามตัวหางเดียวคือ 044 นะคะ จะมี 4 มาปัวพัวพันกับ 0 ของน้องต้าวันนี้วางเด่นที่ 2 กับ 6 29 25 21 69 65 61 สามตัวหางเดียวที่ 462 เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะวางให้พี่น้องแคปเนาะค่ะ ลมแฮงโพดโพพี่น้อง แคปเอาเด้อค่ะ สามนอยมัดรวม สองเซียน แอดจิตพารวย และน้องต้าพารวยเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุด ให้พี่ให้น้องใช้วิจารณญาณหลายๆ เนาะค่ะ ว่าเป็นตาจับสูตรนี้บ่ ของแอดนี่เจาะบ่ได้มามื้อนี้ ถ้าบ่เข้าจะเป็นมื้อที่ 3 แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสายวิ่งอะก็บ่ค่อยพลาดปานใดเนาะค่ะ มีเมื่อวานนี่สีอืดๆ จักหน่อย ได้รอบศูนย์รอบหนึ่งเนาะค่ะ แคปเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเลขฝันเด้อค่ะ สิมาบ่นะคะ นี่คือเลขฝันนะคะ แนวทางเลขฝัน ขอให้มาเด้อค่ะ ฝันมื้อจังหวะมันเข้าก็เข้าจนเป็นตาย้าน จังหวะบ่เข้าก็โพดโพคือกัน มีแนวทางที่หลุดคือกันเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อค่ะ ก็ขอให้เฮงให้ปังกับแนวทางที่วางลงไปเนาะ ถ้ามันบ่มาแอดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ บ่มีเจตนาจะหลอกลวงพี่น้องใดๆ ทั้งสิ้นเนาะค่ะเนาะ เอา ขอยุติไว้ส่ำนี้สาก่อน พ้อกันคลิปหน้ากับลาวพัฒนา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ